อายุน้อยร้อยล้านหน่อยนะคือร้อยล้านเนี่ยถ้าทำมาหากินสุจริตก็ส่งเสริมนะ
ใช่ครับ
แต่ว่าไปโกงเขานี่ก็ถูกจับนะครับเมื่อวานนี้ครับตำรวจกองปราบครับเขานำกำลังไปจับกุมนายณัฐพลนรการนะครับหรือว่าเขาชื่อว่าไฮโซท็อปไฮโซบอกก็ไม่รู้นะ
ใช่
แต่ว่าตั้งกันก็เรียกกันไปนะอายุ ยี่สิบเก้า ปีครับเป็นชาวจังหวัดนครสวรรค์ครับ เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลแขวงพระนครเหนือครับในความผิดฐานออกเช็คเพื่อชำระหนี้ที่มีอยู่จริง ไปยันน้อยหรือจริงๆก็คือ เช็คเด้งนั่นเองนะครับเช็คเด้งนั่นเองครับจับกลุ่มแถวแถวได้แถวแถวห้างท็อปมาร์เก็ตนะครับที่ทองหล่อนะครับสอบสวนครับเนื่องจากว่า
เช็คเด้ง <laughs> เช็คเด้ง
นายท็อปคนนี้ฮะ ไปก่อเหตุนะครับ
ครับ
ไปซื้ออุปกรณ์กอล์ฟนะครับตามร้านหรูๆต่างๆ
ใช่
ตามห้างและอุปกรณ์กอล์ฟเนี่ยแต่ละชิ้นนี่แพงทั้งนั้นหลักหมื่นบางชุดเป็นแสนนะครับ
ใช่ครับ
ก็ทำทีว่าอ้างว่าตัวว่าตัวเองเนี่ยเป็นลูกหลานข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะครับแล้วก็
อ่าสร้างความน่าเชื่อถือ
เออนะแล้วก็ด้วยความที่มาดดีหน้าตาดีก็มีคนหลงเชื่อร้านหลายร้านค้าเนี่ยก็หลงเชื่อนะแล้วก็เหมือนกับว่าซื้อไปก่อนแต่ยังไม่จ่ายเงิน
หาย
ไม่ตอนแรกเขาเขาเขาจะซื้อน้อยๆก่อน
เครดิต
อ่า
หลักหมื่น
เออ
หลักหมื่นก่อน
แล้วซื้อบ่อยๆเออเออ
ก็ก็จ่ายตังค์จ่ายตังค์พอมาขยับเป็นหลักแสนก็ยังจ่ายอยู่
อืม
ทีนี้พอขยับเป็นหลักล้านนี่เอาละ หาย
เออขยับไปหลักล้านก็ทำทีว่าเอ๊ะเดี๋ยวผมว่ามาจ่าย
ใช่ครับ
ทีนี้มันด้วยความไม่เนื้อเชื่อใจนะฮะ
สร้างเครดิตแล้วนี่
เออนะฮะก็เชิดไม่จ่ายแล้วโดนกันไม่ใช่ร้านเดียวนะโดนหลายร้านเลยนะฮะเออหลายร้านค้าเลยนะฮะแล้วไอ้คุณท็อปนี่เอาของไปทำอะไรครับเขาบอกว่าก็เอาไปขาย ขายตามสนามกอล์ฟนะฮะทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดนะครับแล้วก็ขายด้วยอายุน้อยหน่อย ขายด้วยราคาต่ำหน่อย
แล้วก็คือขายถูกกว่าปกติอะ
เออขายถูกกว่าปกติคนก็ซื้อกันเยอะไงแล้วเงินที่ได้ก็เอาไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเออมันก็คิดง่ายๆแค่นี้นะ
ไปสร้างตัวเป็นไฮโซ
โอ้แต่
เออ
หลอก
ประวัติเขา
นะครับ
เขาต่อ
ประวัติเขาไม่ธรรมดานะครับ
อืมนะครับประวัตินี่ไม่ธรรมดาคืออะไรฮะ
ก็คือโดนเคยก่อคดีมาแล้วหลายคดีนะครับ
ครับ
ความผิดฐานฉ้อโกงและยักยอก
อืม
ก็คือเมื่อก่อนนะเขาเคยทำรับจำนำรถยนต์
ครับ
แล้วก็เอาไปขายต่อ
อืม
ก็คือมีผู้เสียหายแบบจำนวนมากนะครับในนั้นในจำนวนนั้นมีทั้งดารา
อืม
พิธีกรดังนะครับมูลค่าความเสียหายเป็นร้อยล้านบาทเลย
อันนี้คือคดีเก่า
คดีเก่า
คดีรับซื้อรถใช่ไหมฮะ
จนทำให้เขาได้ฉายาเนี่ยอายุน้อยร้อยล้าน
เออ
ตอนแรกที่นักข่าวเขียนมาผมถามอายุน้อยร้อยล้านไม่ใช่อายุน้อยโกงร้อยล้านเขาบอกเขาเรียกกันอย่างนี้เหมือนลักษณะว่าประชด
เออ
เอาฮะก็จับกุมดำเนินคดีครับเพิ่งเพิ่งพ้นโทษมาเมื่อปีห้าเก้าเนี่ยครับ
อืม อ๋อแสดงว่าถูกจำคุกไปแล้วด้วยใช่ไหม
จำคุกไปแล้วครับ
โอ้โหเนี่ย
แล้วก็ออกมาก่อเหตุอีก
เออนะแล้วก็มีหมายศาลอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะเนี่ยอืมนะ
ครับ